สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางคือเก่าท่านผู้ชม เดินทางทุกวันนะครับ มื้อนี้บรรยากาศเย็นๆ ท่านผู้ชมนะครับ อากาศเย็น ลมท่านผู้ชม ลมแรงนะครับ ไม่มีแดดนะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าพาเดินทางท่านผู้ชมมารับชมสูตรทำเงินนะครับ ปู่สายตัดนะครับ ตัดตัวไหนออกตัวนั้นท่านผู้ชมนะครับ 37 ตรงๆ นะครับ สูตรทำเงิน 37 ตรงๆ นะครับ งวดที่ผ่านมาบ่าวเฒ่าก็ย้ำ FC ว่าปู่ตัดตัวไหนออกตัวนั้นนะครับ มาตัวที่ปู่ตัดท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็ย้ำว่าถ้ามักถ้าชอบนะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ 37 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้พาเดินทางมาหาปู่ ปู่ก็ว่ามาเลยนะครับ ลงให้ FC นะครับ หาเป็นแนวทางพี่น้อง หาได้เป็นแนวทาง เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะครับ บรรยากาศลม ลมแรงพี่น้องนะครับ อากาศเย็นมื้อนี้ อากาศเย็นได้สัมผัสบรรยากาศหนาวนะครับ มื้อนี้ได้ใส่เสื้อแขนยาวพี่น้อง <laughs> ได้ใส่เสื้อแขนยาว ฟังแต่เสียงลมท่านผู้ชม เบิ่งลม เบิ่งลมปลายไม้พี่น้อง ลมแฮงท่านผู้ชม ลมแรงนะครับ ลมแฮงนะครับ อากาศเย็นท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าสะออน ต้นขนุนต้นบักมี่นี่ พี่น้องเอ้ย ขึ้นตั้งแต่โคนต้น ขนุนปู่พี่น้อง เบิ่ง ถ่าย FC เบิ่ง บ่าวเฒ่าเห็นแล้วบ่าวเฒ่าสะออน มันมาดกแท้ละนี่ พุ้นน่ะ โลนถิ่มก็มี ท่านผู้ชมเบิ่งนะ เต็มต้น ขนุนนะครับ เอานะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ สาธุครับผม วันนี้วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ท่านผู้ชม พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางพี่น้องมาหาปู่สายตัดนะ พามารับชมครับ สูตรทำเงินนะ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะครับ มื้อนี้เดินทางมานะครับ บ่าวเฒ่าก็ทำบุญนำปู่นำท่านผู้ชมนะครับ
สาธุ สาธุ
สาธุพี่น้อง ให้โชคให้หมานนะครับ
โชคให้หมานอีก
งวดที่ผ่านมาบ่หมานหรอกปู่
ให้สูตรเดินต่อ
<laughs> นะครับผม กะทำบุญพี่น้องนะครับ มากะทำบุญนำปู่ท่านผู้ชม จังว่าหาเป็นจังบุญ หาได้โชคได้หมานเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้หาได้โชคได้หมาน ทำบุญเพื่อ FC พร้อมละพี่น้องนะครับ มาหาปู่กะทำบุญนำปู่นำ เอานะครับ งวดที่ผ่านมาปู่ เดี๋ยวให้ FC เพิ่นเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ นี่ นะครับ สูตรทำเงินนะครับ ปู่ไปเน้นคักๆ คือ 28 38 พี่น้อง มาตัวที่ปู่ตัดมา 37 นะครับ นี่ถ้าจับในสูตรในตารางปู่นะครับ 37 นะครับ แต่ว่าเด่น 5 กับ 8 ปู่เป็นเน้นที่ 8 ท่านผู้ชม ปู่ก็เลยเน้น 38 เพราะว่า 5 บ่มีในสูตรนะครับ 37 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาตรงๆ แต่ว่าตัดตัวไหนออกตัวนั้น บ่าวเฒ่ากะย้ำ FC อย่าลืมหาผู้ใดมักตัวที่ปู่ตัดให้หาไว้ ให้หาลอตเตอรี่ไว้ เห็นไหมครับ มา 37 ตรงๆ สูตรทำเงิน เอานะครับ มาชมมาฟังนำกันนะครับ ได้เลยนะปู่นะ หนาวบ่ปู่มื้อนี้
หนาว
<laughs> พี่น้อง ปู่ตัว ปู่หนาว
หนาว
หนาว อากาศบ้านเฮาหนาวพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงพร้อม
มาเที่ยวก่อนฝนตก มาเที่ยวนี้หนาว
แม่น มามื้อนั้นพี่น้องฝนตกบักอย่างแฮงมาหาปู่งวดที่แล้วนะ มามื้อนี้เพิ่นหนาว <laughs> เอาท่านผู้ชม
1 วันที่ 1 เนาะ
ครับ 1 ธันวาคม 2568 นะครับ สูตร
สัญจร
สัญจรปู่
สัญจรกำแพงเพชร
แม่น สู่สัญจรนะปู่นะ
ออกยังฮะ
45 ปู่ 145 ลงท้ายด้วย 5 ท่านผู้ชม คือปู่จะเอาหลักหน่วยตั้ง
8
นับสูตรทำเงิน
0 1 2 3 4 5 5 ตัวกัน 5 6 8 9 0 1 2 3 เนาะ คือมาจังซี่
แต่ว่าสูตรนี้ปู่จะเอาสูตรแรกเด้อพี่น้องเด้อ นับชุดแรก
ได้เลขตารางแล้ว
ชุดในตารางตัวไหนปู่ 890 นี่พี่น้อง ปู่จะตัดเอาชุดนี้ 890 345 นี่ชุดในตาราง
เด่น ตัวกันคือมาจังซี่เนาะ บัดหลักกันอยู่ที่หลักสอง
ครับ ก็จะเด่น 5 แม่นบ่ปู่ เพราะว่าในตาราง ในตารางบ่มี 2 ท่านผู้ชม ก็จะเด่น 5 ตัวเดียว
จับคู่
ครับ
นั่น คือจะมาจังซี่
บนล่างนะพี่น้องเด้อ
ศูนย์สู่สัญจร
ครับ
<laughs> กำแพงเพชร
วิ่งห้าเลยนะปูเนาะ
วิ่งห้าตัวเดียว
เพราะว่าสองมันมี ในตาราง เด่นหาไปเลยพี่น้อง
เดินห้าตัวเดียว นี่ล่ะ
นะครับในตาราง 890 345 ได้ท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ 83 84 85 93 94 95 03 04 05 คือถูกใจบ่าวเฒ่าที่ปูงวดนี่
หืม ใช่บ่
<laughs> หาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อลอตเตอรี่มาหยิบจับจองไว้เลย
เลขหกตัวออกอย่างเลย
ถ้าเบิ่งตัวที่ปูตัดให้นะครับท่านผู้ชม
นี่ล่ะ
ปูจะหาตัวตัดให้เด้อพี่น้องเด้อปูจะตัดให้
<laughs> ตัด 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 93 94 ติดเหรียญหากาตัดบ่ล่ะ
ครับ
<laughs> สุดนำกัน น่ะได้ตัดคือเก่า ตัด
นี่พี่น้อง อย่าลืมนะครับ ตัดตัวไหนออกตัวนั้นได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ปูตัดก็คือ93 94 95 นี่แหละพี่น้องเอาชุดที่ปูตัดนี่แหละ
อืม อืม
นะครับเอาชุดที่ปูตัดนี่แหละ
<laughs>
<laughs> ตัวเน้นตัวว่องบ่ออกนี่พี่น้องออกตัวตัด นะครับ
ชอบไปจังสั้นเนี่ย
มักออกตัวตัด นี่พี่น้องเอาตัวที่ปูตัดนี่838เอ้ย93 94 95ตัวเน้นตัวใดละปู
อืม
เน้นราคาบ่ปู
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เด่นที่5
ตัด ตัด
โอ้
เหลืออยู่สามคู่
ครับ
วงตัวนี้แหละ
05 85เอาท่านผู้ชม
เหลืออยู่สามคู่
ครับ กับ83ตัวร่องมาปู
อืม
อุ้ยจะบ่ออกตัวตัดอีกบ่ล่ะท่านผู้ชม
ไม่บ่เนี่ย
นะปูนะ
<laughs>
พี่น้องตัวที่ปูเน้นบ่ค่อยออก
เป็นไปได้
นะครับออกตัวที่ปูตัดนะครับท่านผู้ชมเอามาเบิ่งชุดที่บ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ นะปูเขียนให้อาจจะตัวน้อยแน่นะพี่น้องเนาะนี่ นะครับหันไปทางแม่หมูน้ำเด้อพี่น้องเด้อ FC จะว่า นะครับเดี๋ยวแม่หมูเพิ่นบ่เห็น สูตรทำเงินท่านผู้ชม นะครับเป็นแนวทางพี่น้องนะครับ1ธันวาคม 2568ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหา หยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อบ่มักบ่ชอบคือเบาถาวาเบิ่งซื่อๆเฮานี่ละท่านผู้ชมลมแห้งเสียงลมแน่ได้พี่น้องเด้อเสียงลมแน่พุ่นนะ
มาเมื่อก่อนฝนตก
มาหาปูรวบที่แล้วฝนตกมามื้อนี้ลมอากาศเย็นอ้าวท่านผู้ชม นะครับ ชุดในตาราง 890345นะพี่น้องเนาะหรือผู้ใดจะมักสูตรสำรองปูคือสูตรนี้ นะครับสูตรสำรองก็จะเป็น 5 6 7 1 2 3นี่ถ้าสูตรนี้จะเป็นสูตรสำรองนะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมักสูตรนี้ก็ตั้งในตารางคือ5 6 7 1 2 3ก็จะได้5 1 5 2 5 3 6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3สูตรนี้แต่ว่าปูเน้นสูตรนี้ที่ปูให้ นะครับ จับคู่ 8 3 8 4 8 5 9 3 9 4 9 5 0 3 0 4 0 5 วงกลมเน้น2คู่พี่น้อง85กับ05ตัวรอง83นับลักเก้านี่ปูตัดพี่น้อง93 94 95ชุดนี่หาลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้องชุดที่ปูตัดเนี่ย นะครับ แล้วกับ03 04นะครับแล้วก็84ปูตัดเหลือแค่3คู่85 05ตัวเน้น ชุดนี่หาลอตเตอรี่เลยมาปูชุดเน้นนะ
หาลอตเตอรี่เลย
หาลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้องนะ83ตัวรองแต่ว่าถ้าผู้ใดมักตัวที่ปูตัดคือเบาเท่ากับชุดนี้เลยพี่น้อง93 94 95หาลอตเตอรี่ไปเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า งวดที่แล้วนี่ นับงวดที่แล้วเห็นบ่ มาตัวตัดนี่37นี่ตรงๆเลย นะครับ37ตัวที่ปูเน้นคือ28กับ38บ่ มาตัวตัด37นะครับงวดนี้ก็จะมาตัวตัดนี่แหละพี่น้อง นี่ปู93 94 95นี่ ถ้าผู้ใดชอบตัวตัดหรือลัก0 0 3 0 4ถ้าผู้ใดมักตัวตัดแต่ว่าถ้าผู้ใดมักตัวเน้นกับ85กับ05ตัวรองคือ83เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนับแคปหน้าจอครับ บ่าวเฒ่ากับขอบบุญขอบคุณปูครับผม
เฮงๆรวย
ครับ ให้โชคให้มาเนาะปูเนาะ ให้โชคให้มาอีกเด้อพี่น้องเด้อปูหนาวปูกับเบาๆแห้งเบาๆดังดอกท่านผู้ชม เย็นบ่ปู
เย็น
<laughs> ปูกับหนาวปูกับเย็นท่านผู้ชม
หนาวหายใจบ่ออก
หายใจบ่ออกอากาศมันหนาวอากาศมันเย็นลมแห้งความท่านผู้ชมขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนให้โชคให้มานะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ